สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผม เช้านี้ก็พามาเก็บกับดักเหมือนเดิมครับผม ใส่ไว้หมายนาปรังครับผม เก็บมาสามลังแล้วครับผม ยังแห้วอยู่ครับ ครับ จะมีแต้มหรือเปล่าครับ เก็บมาสามลังแล้วครับ ก็ยังเงียบอยู่เลย หมายนาปรังครับ รอยหนูเยอะมากนะครับ นาปรังครับ เอาเหยื่อหอยมาใส่ครับผม มันไม่เข้าเลยครับผม หอยเชอรี่ มาดูหลังต่อไปกันครับ หลังนี้ ก็ยังเงียบ ไปครับ ลุ้นหลังต่อไปครับผม ลุ้นหลังนี้ครับผม หลังนี้ อ้าว เป็นลูกหนูครับผม นี่ครับ ลูกหนู ดูรอยตีนมันครับผม รอยตีนมันแต่ใหญ่ๆ เลยครับผม อ้าว นี่ครับ แต้มแรกมาแล้ว โอ้ย ว่าจะไม่ได้ตัวซะแล้วครับผม นี่ครับ แต้มแรกครับผม สวยอยู่ครับ โอเคครับ เก็บครับ ไปครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม ครับ ดูรอยมันกัดเข้าครับผม ดูครับ มันกัดเข้าครับ นี่ครับ กัดเต็มเลยครับผม ใส่ไว้แถวนี้หลังหนึ่งครับ ไหนเนาะ นี่ครับ ไม่เข้าครับ นี่ครับ รูมันอยู่นี่ครับผม ไปใกล้รูก็ยังไม่เข้าครับ หลังนี้ โอเคครับผม ไปลุย ไปลุ้นหลังต่อไปเลยครับ มาดูหลังสุดท้ายครับผม ของหมายนาปรังนี่ครับ ใส่ไว้แปดหลังครับ หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายเป็นยังไง หลังสุดท้ายก็ยังเงียบครับผม โอ้ หลังนี้ใส่ปูครับ ไม่เตะเลยครับ ไปดูอีกหลังครับ ไม่ใช่ครับ ผมนึกว่าหลังสุดท้ายครับ หลังนี้ไม่ใช่ครับ ลืมไปครับผม หลังสุดท้ายอยู่ทางโน้นครับ ไปครับ ไปลุ้นกันครับผม ไม่แห้วแล้วครับวันนี้ รอยเยอะมากครับผม นาปรัง เยอะจัด มาลุ้นหลังสุดท้ายกันครับผม สุดท้าย สุดท้ายก็แห้วครับผม ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นสามหลังสุดท้ายครับผม ใส่อยู่ข้างทางครับ ขี่รถไปครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยครับผม มาดูหมายร่องน้ำครับผม ผมใส่ไว้สองหลังครับ แถวนี้ ข้างทางเลยครับ โอ้โห ใหม่ๆ เลยครับ คุ้ยออกมาอีกครับ ดูครับผม ดูหอยครับ ดูหอยครับ กับดักเอาไว้ตรงนี้ กับดักไว้ตรงนี้ กับดักตรงนี้ มันไม่เตะครับผม เฮ้ย เป็นไปได้ไง โอ้ มดมันขึ้นครับผม ไปลุ้นอีกหลังกันครับ พลาดได้ไงหลังนี้ หลังนี้ หลังนี้ อ้าว เหยื่อหายแต่ไม่ติดครับ วาย เอ้ย ไปครับ เหลือหลังสุดท้ายครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม โอเคครับ มาเก็บหลังสุดท้ายแล้วครับ ไม่เข้าครับ มาสรุปแต้มครับผม นี่ ไม่แห้วครับวันนี้ครับ นี่ครับ ลูกหนูครับผม เอา ถือว่าหมานอยู่ครับ นี่ครับ เหยื่อหอยเชอรี่ครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ได้มาหนึ่งแต้มครับผม สำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวมาเจอกันกับคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ